สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ สำหรับแนวทางของล่างนะคะ ก็อาจารย์จะวางเป็นแบบตัวเดียวแล้วกัน เราจะมาเช็คหลักหน่วยล่าง สูตรที่ 2 กันนะคะ สูตรที่ 1 แบบตัวเดียวอาจารย์วางไปให้แล้ว ใครยังไม่ได้ชมลองเข้าไปหาชมดูนะ อยู่ใน EP ที่ 17 สำหรับคลิปนี้จะอยู่ใน EP ที่ 21 นะคะ แนวทางของหลักหน่วยล่าง จะเป็นแบบตัวเดียวเลยนะคะ ในตัวสูตรเราจะใช้ 10 บนบวกร้อยครั้งที่ 1 คูณ 2 บวก 10 ครั้งที่ 1 บวกร้อยครั้งที่ 3 คูณ 2 หน่วยครั้งที่ 3 ร้อยครั้งที่ 4 บวก 4 คงที่ มีค่าเท่ากับ x แบบตัวเดียวนะคะ เราลองมาเชื่อมนะคะระหว่างหลักหน่วยล่างด้วยกัน 2 สูตร #1 นะคะ แล้วก็ #2 เริ่มเลยค่ะ ตั้งแต่งวดที่ออก 91 งวดนี้ แม้เราจะย้อนไป 1 งวดในการคำนวณสูตรใช้งวดที่ออกมาแล้ว เราก็มาทำให้ออกเป็น 91 ตามรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ10 บนเลข 9 ร้อยครั้งที่ 1 2 2 เป็น 4 10 ครั้งที่ 1 เลข 4 ร้อยครั้งที่ 3 2 2 4 หน่วยครั้งที่ 3 เลข 9 ร้อยครั้งที่ 4 เลข 7 แล้วก็ 4 คงที่ทำการบวกกัน 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 6 กับ 7 เป็น 13 3 กับ 9 เป็น 12 2 กับ 9 เป็น 11 ได้เลข 1 ออกมาที่ 91 ส่วนนะคะแฮชแท็ก 1 นั้นคนละสูตรกันนะสูตรของ EP ที่ 17 นี่ค่อนข้างยากกว่าสูตรนี้นะคะ สูตรนี้จะยากกว่าคำนวณมาได้ที่เลข 1 เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันนะ ถ้าไม่ลืมนะคะ ของ EP ที่ 17 นี่ งวดแรกเนาะสูตรที่ 1 ได้ 1 สูตรที่ 2 ก็ได้1นะ2สูตรก็เลข 1 ชนกัน ต่อไปงวดที่ 2 เรามาดูที่ 91 10 บนเลข 4 ร้อยครั้งที่ 1 6 2 12 10 ครั้งที่ 1 เลข 8 ร้อยครั้งที่ 3 เลข 9 2 เป็น 18 หน่วยครั้งที่ 3 เลข 8 ร้อยครั้งที่ 4 เลข 2 แล้วก็บวก 4 คงที่ 2 กับ 8 เป็น 10 2 กับ 8 เป็น 10 4 กับ 4 เป็น 8 8 กับ 8 เป็น 16 ได้เลข 6 ออก 2 6 แฮชแท็ก 1 ที่เราเรียนไปแล้วก็คนละสูตรกันนะ ได้ที่เลข 6 เหมือนกัน อันนี้จะเป็นสูตรที่ 2 แล้วนะ สูตรที่ 2 นี่อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะแฮชแท็ก 2 นี่ ต่อมานะงวดที่ 3 เลย ทำเหมือนเดิมงวดที่ออก 2 6 10 บน 2 ร้อยครั้งที่ 1 9 2 เป็น 18 10 ครั้งที่ 1 เลข 9 ร้อยครั้งที่ 3 เลข 0 คูณ 2 ก็ได้ 0 หน่วยครั้งที่ 3 เลข 4 ร้อยครั้งที่ 4 เลข 3 แล้วก็ 4 คงที่ 2 กับ 8 เป็น 10 หมดไป 4 กับ 4 เป็น 8 8 กับ 3 เป็น 11 1 กับ 9 ก็เป็น 10 0 ไม่มีค่าตัดออกไปได้เลข 0 ออก 5 0 แฮชแท็ก 1 นี่ก็ 0 ใช่ไหม สองสูตรคิดไม่เหมือนกัน ได้เลขตัวเดียวกัน 3 งวด ต่อไปงวดที่ 4 10 บน 5 ร้อยครั้งที่ 1 5 2 10 10 ครั้งที่ 1 2 ร้อยครั้งที่ 3 8 2 16 หน่วยครั้งที่ 3 1 ร้อยครั้งที่ 4 5 แล้วก็ 4 คงที่ 5 กับ 5 เป็น 10 6 กับ 4 เป็น 10 0 ไม่มีค่า เหลือ 2 บวก 1 ได้ 3 ออก 6 3 แฮชแท็ก 1 นะคะ ได้ที่เลข 3 เหมือนกัน ชนกันนะคะ 2 สูตรชนที่เลข 3 นี่แหละ ต่อไปนะ งวดที่ 5 งวดที่ออก 6 3 10 บน 6 ร้อยครั้งที่ 1 6 คูณ 2 เป็น 12 10 ครั้งที่ 1 0 ร้อยครั้งที่ 3 8 2 เป็น 16 หน่วยครั้งที่ 3 4 ร้อยครั้งที่ 4 9 แล้วก็ 4 คงที่ 6 กับ 4 เป็น 10 6 กับ 4 เป็น 10 0 ตัดออกไปเหลือ 2 กับ 9 ก็เป็น 11 ได้เลข 1 ออกมาที่ 3 1 สูตรที่ 1 นะที่เราคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ใน EP ที่ 17 นะ ลองเข้าไปดู คนละสูตรกันนะ อันนั้นค่อนข้างยากหน่อย อันนี้ง่ายกว่านิดนึง เลข 1 เหมือนกันเลย ออกมา 3 1 ต่อไปงวดที่ 6 งวดที่ออก 3 1 มาเป็นตัวสูตร 10 บนเลข 5 ร้อยครั้งที่ 1 1 คูณ 2 ได้ 2 10 ครั้งที่ 1 เลข 3 ร้อยครั้งที่ 3 เลข 0 คูณ 2 ได้ 0 หน่วยครั้งที่ 3 เลข 2 ร้อยครั้งที่ 4 ก็เลข 2 แล้วก็ 4 คงที่ 2 2 เป็น 4 4 กับ 4 เป็น 8 บวก 2 เป็น 10 0 ตัดออกไปเหลือ 3 กับ 5 ได้ 8 โอเค ออก 5 8 สูตรที่ 1 นะคะ ไล่มาเลข 8 ชนกันนะ 2 สูตรชนที่ 8 ต่อไป งวดที่ 7 คำนวณเหมือนเดิม เปิดมาที่ 58 มาดูหลัก 10 บนเลข 4 ร้อยครั้งที่ 1 7 2 เป็น 14 10 ครั้งที่ 1 ก็ 4 ร้อยครั้งที่ 3 3 2 6 หน่วยครั้งที่ 3 8 ร้อยครั้งที่ 4 7 แล้วก็ 4 คงที่ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 6 6 เป็น 12 2 กับ 8 ก็เป็น 10 หมดไป เหลือเลข 7 ตัวนี้ยกมา ออก 7 7 สูตรที่ 1 นะคะ ที่เราไล่มานี้ก็เลข 7 เหมือนกัน โอเค 7 กับ 7 ชนกัน ออก 7 7 ต่อไปเป็นงวดที่แล้วนะคะ คำนวณด้วยกันทั้งหมด 2 สูตรแฮชแท็ก 1 แล้วก็แฮชแท็ก 2 มาคำนวณแฮชแท็ก 2 ก่อนนะคะ เปิดใบตรวจมาหน้าที่ออก 7 7 มาดูหลัก 10 บนเลข 7 ร้อยครั้งที่ 1 8 2 เป็น 16 ใส่เลข 6 ไว้ 10 ครั้งที่ 1 เลข 4 ร้อยครั้งที่ 3 2 2 เป็น 4 หน่วยครั้งที่ 3 เลข 0 แล้วก็ร้อยครั้งที่ 4 เลข 6 นะ แล้วก็ 4 คงที่ 6 กับ 4 เนี่ย 10 หมดไป 0 ตัดออกไป อันนี้กับนี้ 6 ไป 6 กับ 4 ก็เป็น 10 หมดไป เหลือเลข 7 ตัวนี้ กับ 4 นี่ก็เป็น 11 ได้เลข 1 ออก 6 1 แล้วสูตรส่วนแฮชแท็ก 1 ก็ได้ที่เลข 1 นะคะ 6 1 ตามนี้เลยนะคะ 8 งวดรวดนะคะ เราคำนวณมาด้วยกันทั้งหมด 2 สูตร ได้เลข 1 ทั้งคู่ ต่อมานะคะ เราจะมาคำนวณงวดนี้นะคะ งวดที่เราจะใช้ มาดูสูตรที่2ก่อนที่เรากำลังจะบวกกันนี่ก็คือ10บนเลข9ร้อยครั้งที่1 9 2 18 10ครั้งที่1เลข5ร้อยครั้งที่3เลข8 2 16หน่วยครั้งที่3เลข9ร้อยครั้งที่4เลข4แล้วก็4คงที่ บวกเลยเนาะ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน6กับ4เป็น10 9กับ4เป็น13 3กับ5เป็น8 8กับ8ก็เป็น16 6กับ9ก็เป็น15ได้เลข5ส่วนนะคะ EP ที่17อาจารย์สอนไปนะ เลข5เดี๋ยวจะไปสไลด์ให้ดู5แสดงว่ามันชนกันก็ มีโอกาสน่าเป็นไปได้ว่าเลข5จะมาเนาะ5สูตร5ใช่ไหม ถ้าเป็นหน่วยแบบ4ตัว แบบนี้เนาะ สูตรที่1ตรงนี้แล้วกัน5สูตรที่2 5สูตรที่3อันนี้อาจารย์วางไปอยู่ใน EP ที่เท่าไหร่ หลักหน่วย G1 นะ EP ที่4 2 2 5 6 7หลักหน่วยนะ2 5 6 7แล้วลองแถมไปหลายๆตัวอีกสักอันหนึ่งก็ EP ที่แคท A สูตรที่4นะ เดี๋ยวดูนิดหนึ่ง5 7 9 0 3 4 5 7 9 0 3 4อันนี้ระยะยาวนะ27งวดรวดเลยนะอันเนี้ย27งวด27งวดแบบไม่ผิดเลยนะลองเช็คมาสักสูตรหนึ่งของมาตรฐานนะ5 7 9 0 3 4ตามนี้เลยถ้าเรามาดูนะมันก็มีความเป็นไปได้เนาะเลข5สูตรนี้คนละสูตรกันก็ได้เลขเดียวกัน สูตร1สูตร2ต่อไป2 5 6 7มีเลข5เหมือนกันนะ แล้วก็5 7 9 0 3 4นี่ก็ เลข5อย่างนี้เลย4สูตรนี้มีเลข5ชนเนาะ ชน5นะฮะโอเคไหม เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงให้วิ่ง5แล้วก็ยังมีแนวทางของเลขตัวเด่น เดี๋ยวก่อนนะ เด่นล่างใช่ไหมไม่ใช่ปักหลักนะเด่นมา10บ้างหน่วยบ้าง ถ้าเด่น อาจารย์วางไปให้แล้ว2สูตร ก็ได้ที่5เหมือนกันทั้ง2สูตรเลยอันนี้คือเด่นนะไม่ใช่ปักหลัก อันนี้คือมา10บ้างหน่วยบ้าง2สูตรก็ได้ที่เลข5วันนี้อาจารย์ถึงให้วิ่ง5 เด่นก็5แต่ตัวนี้ไม่ใช่เด่นนะนี่คือ10เลยนะ10ล่าง ประมาณนี้ก่อนเนาะ นี่ค่ะนี่ชนนะ เลข5ก็เป็นเลขที่ เข้าตากรรมการแล้วกันเนาะ เข้าตากรรมการเข้าตาอาจารย์เนาะแต่ว่าจะเข้าตากองสลากหรือไม่เนาะก็ดูกันเวลาหมุนเนาะ จะมีเลข5ตกปุ๊บลงมาให้เราเห็นหรือไม่เดี๋ยวลดหน้าจอทุกท่านได้แคปไว้ เดี๋ยวนิดนึงเนาะ เลข5อันนี้แนวทางของเลขวิ่งฮะเนี่ยเลข5เห็นไหม มา10บ้างหน่วยบ้างสลับกันนะสีเหลืองๆแล้วก็มีเลข5เดี๋ยวดูนี่ อาจารย์ลงไปให้แล้วแหละ ให้ดูได้ สอนแล้ว เดี๋ยวนะอยู่ไหนก็ไม่รู้ หลักหน่วยล่างเลข5นี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้ระยะ9งวดเนาะแต่อันเนี้ยเห็นไหม12งวดนี่ค่ะ5หน่วยทุกงวดเลยดูสูตรนะอันนี้เป็นแสนบวกหมื่นนะอันนี้มัน10บนบวก100ครั้งที่1สรุปว่าคนละสูตรกัน สูตรเมื่อสักครู่นี้ที่เปิดให้ดูก็คือเลข5ตัวนี้ สูตรที่1เลข5ตัวนี้ อันนี้ก็เลข5ตามนี้เลยเนาะ ฝากไว้ให้พิจารณานะ ชอบค่อยนำไปใช้นะไม่ชอบก็แค่ชมผ่านๆไปอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ